คู่เอกยกที่ 2 ครับตอนนี้ ฝ่ายแดงก้องชัยชนะดอนเมือง ฝ่ายน้ำเงินนะครับ พรพิทักษ์ ส.ถ.สนองศรีครับ โอ้ย โอ้ย แลกกันแล้วตอนนี้ สนุกครับตอนนี้ 9 วินาที โอ้ย ยกที่ 2 ครับตอนนี้ ฝ่ายน้ำเงินทำได้ดีนะครับ
ไปไปเลย
ยกที่ 3 ครับตอนนี้ คู่เอกวันนี้นะครับผม แดงก้องชัย โอ้ย น้ำเงินพรพิทักษ์ เอาแล้ว โอ้ย ก้องชัย ก้องชัยลุยแล้ว เอาละครับ ก้องชัยลุยเลย โอ้ย บวกกันตอนนี้ โอ้ย โอ้ย ไปแล้ว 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 ลุยแล้ว ลุยต่อตอนนี้ พรพิทักษ์จิ้มขวาไว้ โอ้ย ไม่ยุบก็ฝ่ายน้ำเงิน ก้องชัยลุยต่อ ก้องชัย เอาครับ โบกไปโบกมาครับตอนนี้ อยู่แล้ว แล้ว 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 เอาครับ หมดยกที่ 3 ตอนนี้ บรรยากาศมันได้ครับ เอาละครับ ตอนนี้ยกที่ 4 นะครับผม ครับ ฉีดยาฝ่ายแดง 50,000 นะครับตอนนี้ ยกที่สี่ครับตอนนี้ โดนตัวน้องโดนตัวมา ครับฉีดยาไฟแดง50,000จากวัชรชัยนะครับผม โดนเต็มๆยกที ครับปล่อยตัวยกที่สี่นะครับตอนนี้คู่เอกครับ แดงก้องชัย โอ้ย ทำมันโอ้ย ครับโอ้ย ลุยแล้วลุยแล้วยาวขึ้นมา ต่อยเลยต่อยเลย ไป ไปเลยต่อยเลย
ตายเลยตายเลยตาย
กองเชียร์โดนแล้วตอนนี้สูง ครับกองเชียร์ โอ้ยเกี่ยว โอ้ยกองเชียร์ลุยลุยโอ้ย กองเชียร์ กองเชียร์ลุยลุย กองเชียร์ลุยแล้วตอนนี้ ครับยา50,000 โอ้ย โอ้ย เหลือ20 วินาที น่าจะนับเมื่อกี้เนาะ พอแล้วพอแล้วพอแล้วเรียบร้อยโอ้ โอ้อยู่โอ้ โอ้ เยี่ยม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  ก้องชัยพอแล้ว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  พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วแดงพอแล้ว พอแล้วพอแล้วอย่าเข้า โอ้สุดยอดสุดยอด เรียกบรรยากาศมุมแดงนะครับผมสุดยอดครับก้องชัยจะได้ดอกเมือง โอ้ย หมดยกที่4นะครับผม เอาครับต่อไปก็ปล่อยตัวยกที่5ครับผม ตอนนี้ก็ ฝ่ายแดงก็เป็นต่ออยู่ หลายสิบช่วงตัวก็ตอนนี้โอ้ย มาครับ โอ้ยฝ่ายน้ำมันไม่มีอะไรจะเสียก็เดินเข้าหาครับตอนนี้ โอ้ เอาครับมุมแดงก็ยาปาร์ตี้ครับตอนนี้ ก้องชัยจะได้ดอนเมืองฝ่ายแดงโอ้ย เอาครับพรพิทักษ์เดินเข้าหาครับยก4โดนยำใหญ่ใส่ไม่ใส่เส้นเลยครับก็ยกที่4เจ้าฝ่ายน้ำเงิน โอ้ย อย่าออกฤทธิ์จากวัชรชัยนะครับตอนที่5มือโอ้ย ก้องชัยเตะขวาไปโอ้ยเตะขวาไปก้องชัย พรพิทักษ์ต่อยท้องที่โอ้ย โอ้ยการโอ้ยโอ้ย เยี่ยมไปเยี่ยมไปก้องชัยจะได้ดอนเมืองโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยมาครับมา โอ้ย เอาละครับนี่บรรยากาศมุมแดงนะครับผม หมดแล้วก็เงียบกันหมดแล้วก็ตอนนี้ โอเคครับ เหลือ1 นาทีกับ45 วินาที เจ้าพลเลือกเดินเข้าหาต่อครับโอ้ยก้องชัยก็คุมเกมมาแล้วโอ้ย
ต่อไปต่อไปสอง
โอ้ย
ต่อไปสอง
ก้องชัยก็คุมเกมไปเรื่อยครับถีบถีบถีบโอ้ย เยี่ยมไปเยี่ยมไป ถีบถีบโอ้ยก้องชัยเตะซ้าย มือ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  โอ้ยโอ้ยเหลืออีก1 นาทีแล้วตอนนี้ โอ้ย โอ้ย ไปเยี่ยมไปโอ้ย
หมุนไปหมุนไปหมุนไป หมุนไป
อย่าไปแลก อย่าไปแลก ออกข้างไป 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 อย่าไปแลก ออกข้างไป ออกข้างไป โอ้ย เขายอมแล้ว เขายอมแล้ว ออกข้างไป ออกข้างไป เหลืออีก 30 วินาที เอาละ ฝ่ายน้ำเงินยอมแล้วครับผม เจ้าพรเพชรยอมแล้วครับ เตะรวมยอมแล้วครับผม เอาครับ ครับ พี่เลี้ยงที่ผมก็เฮฮาปาร์ตี้กันตอนนี้นะครับผม โอ้โห ได้ทีจากวัชรชัย 50,000 นะฝ่ายแดง
เก่งกว่านะ
สี่ สาม สอง สอง หนึ่ง สุดท้าย ก้องชัย การเก็บคะแนนที่ 2 ชูมือให้ฝ่ายแดงนะครับผม เจ้าก้องชัย ไฉนดอนเมืองนะครับผม ฝ่ายชนะไปนะครับผม สวัสดีครับ